โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ บนพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผู้บริหารโรงเรียน ดอกเตอร์นฤทธิ์เชื้ออำ วุฒิการศึกษา ปริญญาเอก สาขาวิชา การบริหารการศึกษา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายจักริดพรหมเสน วุฒิการศึกษา ปริญญาโท สาขาวิชา การบริหารการศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร กิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการ ผู้บริหารมีแนวคิดและวิสัยทัศน์เฉียบคมเป็นของตนเอง ทำให้งานบรรลุผลเป็นที่ประจักษ์ มีความเป็นประชาธิปไตย และยึดหลักการการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้ปฏิบัติงาน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ซึ่งรวมถึงผู้ปกครองในชุมชน ปรับปรุงพัฒนางานที่เป็นระบบสม่ำเสมอ รับผิดชอบแสดงจุดยืนในการพัฒนาสถานศึกษาชัดเจน สามารถประสานสัมพันธ์ได้ดี กับเพื่อนครูในสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการ และองค์กรต่างๆในชุมชน กระตุ้นและพัฒนาภาวะผู้นำของบุคลากร นำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการวางแผนพัฒนาสถานศึกษา และสนับสนุนปัจจัยต่างๆ อย่างเต็มที่ ครูผู้สอนเป็นชาวต่างประเทศ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มีหลักฐานการศึกษา ถูกต้องและครบสมบูรณ์ ครูผู้สอนชาวต่างประเทศ มีความสามารถในการออกเสียงภาษาอังกฤษ ได้ถูกต้องตามสำเนียงของเจ้าของภาษา และใช้ภาษาไทยในการสื่อสารง่ายๆได้
No, it's father.
ครูผู้สอนทุกคนมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ ทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากการอบรม ศึกษาความรู้ด้วยตนเอง จากการอ่านหนังสือ ค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต เป็นประจำ ทางโรงเรียนได้จัดให้มีครูไทย ที่สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เข้าไปมีส่วนร่วมกับครูชาวต่างประเทศ ขณะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกับนักเรียนตลอดเวลา ด้านที่สอง ด้านการรับนักเรียน กิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการ มีการดำเนินการรับนักเรียนสอดคล้องกับนโยบาย และแนวปฏิบัติกับการรับนักเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้องเรียน อี พี ระดับก่อนประถมศึกษา มีครูผู้สอน หนึ่งคน ต่อนักเรียน ยี่สิบห้า คน ไม่จำกัดพื้นที่เขตบริการ ด้านที่สาม การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ พิจารณาการเก็บค่าใช้จ่าย ในห้องเรียน อี พี ระดับก่อนประถมศึกษา โดยมีค่าใช้จ่ายดังนี้ ค่าบำรุงการศึกษา ภาคเรียนละ สองหมื่น บาท อัตราค่าธรรมเนียมการเรียน ค่าธรรมเนียมอื่นๆ ยึดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการเก็บเงินบำรุงการศึกษาของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่สี่ ด้านแผนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ จัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ ในระดับก่อนประถมศึกษา โดยคำนึงถึงความสามารถพื้นฐานในการใช้ภาษาไทยของผู้เรียน ความพร้อม ความสนใจที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมง่ายๆ ที่ทำให้นักเรียนมีความสุขสนุกสนาน สร้างความกระตือรือร้น และประสบความสำเร็จ เช่น การร้องเพลง การฟังนิทานประกอบภาพ การเล่นบทบาทสมมุติ การเล่นเกมการศึกษา เป็นต้น มีหลักสูตรสถานศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษาเป็นภาษาอังกฤษชัดเจน สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเอกสารประกอบการเรียนการสอน ทั้งหนังสือ แบบฝึกหัด หนังสือนิทาน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพียงพอกับจำนวนนักเรียน เหมาะสมกับวัยและสาระการเรียนรู้ สอดคล้องกับเนื้อหาสาระตามหลักสูตร มีการประเมินผลสัมฤทธิ์ด้านการใช้ภาษาอังกฤษ ของนักเรียนตามเกณฑ์มาตรฐานของโรงเรียนในระดับการศึกษาประถมวัย ด้านที่ห้า อาคารสถานที่ มีห้องเรียนแยกเป็นสัดส่วน ประกอบไปด้วยห้องน้ำและห้องปฏิบัติการครบถ้วน มีห้องเรียนวิชาพิเศษ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี ห้องศิลปะ ห้องวิทยาศาสตร์ มีห้องสมุดที่มีหนังสือ และวัสดุอุปกรณ์ เหมาะสมและเพียงพอ ด้านที่ หก ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และแผนการดำเนินงานโครงการ สอดคล้องกับเป้าหมาย และนโยบายในการจัดการศึกษา ศักยภาพของสถานศึกษา และความต้องการของท้องถิ่น มีกลวิธีการพัฒนาที่ชัดเจน ประสบความสำเร็จมาก ได้จัดลำดับการปฏิบัติงาน เป็นเหตุเป็นผล มีผู้รับผิดชอบและจัดในช่วงเวลาที่เหมาะสม มีรายงานการพัฒนาคุณภาพประจำปี ให้ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับทราบอย่างทั่วถึง ทุกกลุ่มเป้าหมาย ด้วยวิธีการที่หลากหลาย รายงานโครงการกิจกรรม ผู้ปกครอง และชุมชน ให้การสนับสนุน ทั้งในด้านการระดมทรัพยากร ให้ความร่วมมือในการดูแลนักเรียน สนับสนุนสื่อ อุปกรณ์ของเล่นที่เป็นประโยชน์ กับนักเรียนเป็นประจำและสม่ำเสมอ